สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการศักดิ์สิทธิ์
คงกระพันรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางท่องเที่ยววัดทั่วเมืองไทย
ครับ
นะครับ
อืม
เรียกได้ว่าขอได้ไหว้รับกันเลยทีเดียว
ฮะ
นะฮะวันนี้เรายังอยู่ที่ดินแดนภาคอีสานนะครับจังหวัดที่รุ่มรวยไปด้วยวัฒนธรรมและวัดที่สวยงามนั่นก็คือจังหวัดหนองคายครับผม
ครับ หนึ่งในวัดนะฮะในวันนี้ที่พามานะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ
มีประวัติยาวนาน สองพัน กว่าปี
ด้านหลังนะฮะพระธาตุเนี่ยพศสิบเก้านะ
นะครับ ลืม สองพัน อะไรปะ
ไม่มี
คือพศสิบเก้าเลยเหรอฮะ
สองพัน กว่าปีแล้วสร้างมา
สองพันกว่าปีโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่
นะฮะ ครับ
รุ่นเนี่ยใกล้เคียงกับพระธาตุพนมเลย
เราอยู่ที่วัด
วันนี้นะฮะเราอยู่ที่วัดพระธาตุบางพวน
ลืมบอก
คุณผู้ชมครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุบังพวน เป็นวัดราชตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่ สาม ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดแห่งนี้มีตำนานอันยิ่งใหญ่ให้เรามาตามหา และเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันที่อุโบสถวัดพระธาตุบังพวน เพื่อสอบถามข้อมูลจากพระวิทยากรของเราในวันนี้กันเลยครับ
นมัสการครับ
ครับสาธุครับสาธุ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพระมหาเอกนะครับ
ครับ
วันนี้พระมหาเอกนะครับก็จะมาเล่าประวัติเรื่องราวตำนานของวัดพระธาตุบังพวน
ครับ ครับ
ให้เราฟัง
นะครับในพระอุโบสถนะฮะ
นะครับ ครับ สวยงามจริงๆครับ
เป็นโบสถ์ของทางวัดนะครับเพิ่งสร้างนะฮะ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่นะฮะ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ด ประมาณสักสิบ สิบกว่าปีแล้วนะ
ครับผมแล้วเสร็จ
ครับ
นะครับ
ปีห้าเก้า
ฮะ
ถ้าท่านผู้ชมมาวัดพระธาตุบังพวนนะครับท่านอาจจะหาอุโบสถไม่เจอนะเพราะว่าจะต้องเข้ามาทางด้านหลังวัดแล้วก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากด้านหน้าเนี่ยเป็นโบราณสถานกรมศิลปากรก็น่าจะเก็บเอาไว้นะโบสถ์ใหม่ก็เลยมาสร้างที่นี่
ครับ ฮะ ครับ
โบสถ์เก่าตรงนู้นจะเป็นโบสถ์มหาอุด
เป็นโบสถ์สองชั้นนะฮะ
ครับ
ใช่ครับโบสถ์สองชั้น
ตรงนี้ นะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวพระมหาเอกนะครับ
ครับ ครับ
จะเล่าเรื่องราวนะฮะแล้วก็นะครับเก็บเล็กน้อยนะครับของทางวัด
ครับ
ณปัจจุบันแล้วก็อดีต ให้พวกเราได้รับทราบกันนะฮะเวลาญาติโยมอยากจะมาเที่ยวหนองคาย
ครับผม
นะครับแล้วก็จะมาไหว้พระนะฮะมาเที่ยววัดกันที่นี่นะครับจะได้ทราบกันนะครับประวัติวัดนี่จริงๆแล้วกี่ปีฮะ
ประวัติวัดนี่ก็ถ้าเอาแบบลึกๆนี่ก็น่าจะ
เป็นวัดตั้งแต่โบราณแล้วเนาะ
หลายร้อยปี ใช่ครับ
โบราณแล้ว
เป็นวัดโบราณทั้ง
สี่ห้าร้อยปีที่แล้วนะ
ครับผม ตั้งแต่สมัยอุรังคธาตุ
ดีวะ
ตามตำนาน
ผมไม่รู้อีกเลย
อุรังคธาตุนี่ก็คือจะมีกษัตริย์เมืองต่างๆ
ครับ
สามสี่เมืองมาจากสกลมาจากอุดรมาจาก
ครับ
เมืองลาว
ฮะ
มาจากเขมรนะครับก็
ครับอืม
ได้ร่วมกันอุปถัมภ์นะครับอุปถัมภ์มาสร้างวัดนี้ขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
จากนั้นก็ก็จะมีกษัตริย์เมืองลาวผู้หนึ่งนะครับ พระเจ้าชัยเชษฐานะครับก็ได้มาบูรณะนะครับมาบูรณะวัดนี้ขึ้นมาทำเพื่อทำประกอบพิธีต่างๆนะครับเกี่ยวกับกษัตริย์เกี่ยวกับศาสนาทำพิธีต่างๆ
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
นะครับอพยพย้ายมาสร้างขึ้นนะครับประมาณนี้
ครับ
นะครับเป็นวัดแล้วก็ใช้ชื่อวัดนี้มาตลอดนะครับตามบันทึก
ถ้าแต่ก่อนจะเป็นแค่วัดพระธาตุนะครับหลังจากนั้นมาก็
อืม
เป็นคำพูดของชาวบ้านติดปากว่าวัดพระธาตุบางพวนเพราะว่าบางพวนจะเป็น บางไม่ใช่บางนะบางเป็นคำว่าบางบอไม้สระอางูบาง
ครับ
อ๋อ
พวน
บางพวน
ใช่บางพวน
ฮะ
นั่นแหละก็
เป็นส่วนหนึ่งของ
เป็นคำว่าติดปากกลายเป็นบางพวนไปเลย
ครับ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นโบราณสถานนะครับ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาในยุค
ครับ
พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ของ
กษัตริย์เมืองลาว เมืองลาว
อาณาจักรล้านช้างหรือว่าเมืองลาว
ครับผมจากล้านช้าง
ครับตรงนั้นก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างอื่นๆอีกมากนะ
ใช่ครับ
นะครับมีพระธาตุ นะครับมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่วังน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีโบสถ์มหาอุด
ใช่
นะครับมี
วิหารผู้ใหญ่ครับแล้วก็มีวิหารปู่นาคมุจลินครับ
วิหาร
ประวัติเรื่องราวของวัดพระธาตุบังพวนก็จะต้องเริ่มต้นที่องค์พระธาตุ
อืม
มีมาตั้งแต่ที่เราเปิดรายการนะพี่แท่งพศสิบเก้า
ครับ สองพันปี
สองพัน กว่าปี
ใช่
คุณผู้ชมครับ วัดพระธาตุบังพวนนับได้ว่ามีความเก่าแก่ สวยงาม และมีตำนานพระธาตุคู่เมืองหนองคาย อันเลื่องลือ อย่างอุโบสถหลังนี้ก็มีความสวยงามด้วยสถาปัตยกรรมแบบร่วมสมัย ภายในมีพระประธานศักดิ์สิทธิ์ให้ได้มากราบไหว้ แล้ววิวทางเดินพญานาคขึ้นอุโบสถก็สวยงามจริงๆครับ
วันนี้ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันหมดเวลาแล้วนะครับ
ครับ
ลาท่านผู้ชมจากริมแม่น้ำโขงนะฮะ พบกับรายการของเราได้ทุกบ่ายโมงตรงวันเสาร์ช่อง เก้า MCOT HD สำหรับวันนี้ศักดิ์สิทธิ์และคงกระพันลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เย้